ก็จะมีเป็นแผลเปื่อย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
แล้วประมาณ3วันก็
ช่องไทยแลนด์ครับผมควายไทยเงินล้านครับผมครับ
จะลงที่เท้าว่า
พี่กุ้งสวัสดี
ค่ะ
ควาย
ครับ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นโรคหรือเปล่าผมก็ให้ดูว่ามีเป็นกี่ข้างนะ
ครับผม วันนี้เอาตัวไหนมาครับ
เอาทอแสงจ้ะ
ครับ
ทอแสง
ต้องเป็น 4ข้างนะครับโรค
ค่ะ
ตัวที่
ปากและเท้าเปื่อย
ตัวที่ได้
แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่สำคัญก็คือโรค hemorrhagic
แกรนด์แชมป์พระราชทานอยู่กำแพงแสนล่าสุดนะคะ
อ๋อล่าสุด
septicemia หรือโรคคอ
จ้ะ
วันนี้มาอีกนะครับผม
บวม โรคนี้สำคัญ
จ้ะ
ครับ
มากครับ
วันนั้น
มักจะเป็นหน้าฝนแล้วเป็นแล้วก็จะทำให้สัตว์เนี่ยตายไวเป็นแบบ
เขาได้แกรนด์แชมป์นะครับ งานที่สุพรรณเขาได้ไหมครับ
เฉียบพลันนะครับจะมี
สุพรรณได้ค่ะ
เป็นแกรนด์แชมป์เหมือนกันนะครับ
อาการหายใจ
จ้ะ
โอ้โห
ลำบากแล้วก็คอก็จะบวมนะครับ
วันนี้ คิดว่า
แล้วก็เป็นแค่วันเดียวก็ตายนะครับ
ก็คอ ยลุ้น
คอยลุ้นนะเดี๋ยว
เพราะว่ายังว่าท่านได้เดินค่ะอีกสักพักก็เดิน
แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่สำคัญนะครับคือ lumpy
ครับ
ค่ะ
skin นะครับที่เป็นตุ่มๆ
เดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวเพจ
จ้ะ
นะครับแต่
นะครับ
ค่ะ
วัวนี่จะแพ้มาก แต่ควายไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดแม่ใดครับ
ซึ่งทั้ง 3 ชนิดนี้มีวัคซีนป้องกันนะ
พ่อเงินอุทัยค่ะแม่บุญตา
เงินอุทัย
ครับ
แม่บุญตาอยู่กับเสี่ยเต้ยตอนนี้
ถ้าท่านใด
ครับ
เสี่ยเต้ยชลบุรีแล้วก็เงินอุทัยอยู่
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปติดต่อที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอทั่วประเทศนะครับที่
ที่เขาใหญ่ค่ะนิลนีฟาร์มค่ะ
อ๋อนิลนีฟาร์ม
กบินทร์บุรีเราวัคซีน
จ้าแมน
ครับ
เยอะแยะนะครับ
เอามาได้ดนหรอเปล่าครับ
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการ
เอามา
เอ่อ
ฉีดกันอยู่นะครับ
เลี้ยงอยู่ฟาร์มดนหรอเปล่าครับแม่
ซื้อตั้งแต่ออกได้2 อาทิตย์ค่ะ
ถ้าท่านใดยังไม่ ได้ฉีดก็ไปติดต่อที่
ได้ 2 อาทิตย์
ค่ะ
สำนักงานสัตว์
ซื้อเลย
ค่ะ
อำเภอได้ทั่วประเทศนะครับไม่เฉพาะที่กบินทร์นะครับ
กะพอเอามาเลี้ยงกะ ได้
เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแจ้ง
8-9 เดือน ก็
ได้
เตือนพี่น้องนะครับที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็
เอายานมออกมาค่ะ
ครับ
คือการเคลื่อนย้ายสัตว์
จ้ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้
ซึ่งการเคลื่อนย้ายสัตว์กับการไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะเป็นโรค
2 ปี เกือบ3 ปีค่ะ
บ่ครับ
เป็นสิ่งที่นำโรคมาในพื้นที่เราได้ง่าย
ธันวาก็สิได้3 ปีค่ะ
ก็ธรรมดาครับ
โดย
จ้ะ
ผมวันนี้
เฉพาะณวันนี้นะครับ
ผลงานรางวัลกับมี
ก็มีหลายท่านแจ้งผมเข้ามานะครับก็ขออภัยได้หลายท่านนะครับที่ไม่
ที่ล่าสุดมากก็จะมีสุพรรณบุรี แล้วก็
กำแพงแสน
ได้ทำใบ
กำแพงแสน
จ้ะ
เคลื่อนย้ายให้
นะครับผม
ค่ะ
วันนี้มื้อนี้มาอีกก็ผมคิดว่านะครับ
เนื่องจากว่า การที่จะทำ
ก็
ส่วนตัวผมคิดว่าก็
ใบเคลื่อนย้ายกลับไปให้ก็คือท่านจะต้องทำใบ
รอลุ้นค่ะรอลุ้น
น่าจะได้อยู่ดอกนะ
เคลื่อนย้ายจากต้นทางเช่น
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นคือพี่กุ้งว่านะ
ที่
ค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้จบจากงานนี้สิไปโชว์ตัวใส่อีกครับวันนี้
แป๊บหนึ่งฮะท่านยังอยู่กับผมต่อ ขออนุญาตเช็คควายครับ
ว่าจะไป ศรีสะเกษ
ชื่อครับ
ศรีสะเกษ
ค่ะแล้วก็งานชาติแล้วก็จะ เอาทำแม่พันธุ์แล้วค่ะ
หมายเลข 2 ค่ะฟ้าลั่น
ชาติอยู่ชัยภูมินะครับ
บ่ค่ะ
ฟ้าลั่นมายัง
ค่ะ
งานชาติอยู่สกลนครนะคะ
ครับ
สกลอ๋อเดี๋ยว
ค่ะ
หมายเลข 3ค่ะซีต้าค่ะ
ส่วนชัยภูมิเราเป็นเจ้าภาพเราจะไม่ลงค่ะเราจะไปโชว์ตัว
ซีต้ามายังครับ มาครับหมายเลข
คือเฮาสิบ่เอาควายฟาร์มเฮาลงค่ะ
4 หยกเพชร
ครับ
หมายเลข 5 ขุนศึก
ค่ะก็คือฟาร์มกุ้งนางนี่จะไม่ลงเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ
หมายเลข 7มาแล้วคือไม้
ครับ
ค่ะ
หอมหมายเลข6 ครับ
ปัจจุบัน ทอแสงนี่สูงหลายปานใดครับ
มาแล้วครับหมายเลข7 ภูผา
160แล้วค่ะ
ร้อยเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเกือบ 160 แหละเท่ากับ 160 จ้ะ
มาแล้วหมายเลข 8ไม่มา
ในอายุ
หมายเลข 11
อายุเกือบ 3ปีค่ะ
3 ปี
789 ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังเดินสายประกวดอยู่นะครับ
มาครับ หมายเลข14ก้องจูเนียร์
ยังเป็นสาวอยู่
ครับ
ค่ะ
มาครับ เดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวผมขอเบิ่งหลอดตั้งนะครับ
หมายเลข 15 ค่ะพงศธรค่ะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ตอนนั้นได้มาหลายปานใดครับ
อ๋อตอนนั้นซื้อมา360,000ค่ะ
ตอนอายุ
7ครับภูผา
2อาทิตย์ค่ะ
โชคไม่มา10ทองคำไม่มา
อุบลครับศรีสะเกษจัดมาเดียวกันเนาะแต่ว่าที่มา
11 7 8
แม่นค่ะสิไป
ศรีสะเกษ
9 ชื่อควายนะฮะ
ศรีสะเกษค่ะ
วันนี้เสียไปตัวเดียวคือเก่าเนาะครับ
แม่นจ้ะ
หมายเลข14ก้องจูเนียร์
ครับ
มาครับหมายเลข15พงศธร
ตอนนี้คือ
มั่นใจในชื่อควาย
ล่อเนาะครับก็ประกวด
ล้อเข้าสนามค่ะ
โอเคครับ
จ้ะ
มื้อนี้มาประกวดรุ่นใดครับ
หมายเลข 16โชคลูกภู
รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ฟันแท้หนึ่งคู่
หมายเลข 17 1 นคร
ฟันแท้หนึ่งคู่เพศเมียนะครับ
ค่ะ จ้ะ
หมายเลข18 ไม่มา 19 ไม่มา
เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน
แม่นจ้ะ
20 ไบเดน
เขามีอาการเครียดบ่ครับเดินทางมา
19 มาไหมฮะ
ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเดินทางจนชินแล้ว
ชินแล้ว
20ติดไฟเดนนะฮะหมายเลข
ค่ะ
ชินแล้วนะครับ
21 ไม่มา
เพราะว่าเราก็มาล่วงหน้าแหมจ้ะ
22 ผงมหา
เรามาล่วงหน้าแบบ
ครับ
อยู่ไหนครับหมายเลข 22
อย่างสมมุติเดินวันนี้เราก็มาอีกวันหนึ่ง
ครับ
ให้มานอนที่นี่
ไม่มีนะฮะ
คืนหนึ่ง
หมายเลข
พี่กุ้งก็นอนอยู่นำ
23
บิ๊กเช้ง
เขานี่เลยบ่ครับ
ก็
ค่ะ
มื้อแลง
บิ๊กเซ็กมายังครับ
มาเบิ่งแล้วก็ไปพักโรงแรมค่ะ
อ๋อ
มาครับมาแล้ว
ให้
ทีมงานเบิ่ง
หมายเลข
น้องๆเฝ้าจ้ะ
หมายเลข
25 ค่ะ เพชรทัศสีค่ะ
เพชรพระศรี
ยอดครับผม
หมายเลข26เจ้าขุนลือ
เดี๋ยวเพื่อพี่น้องคนอยากขอไปเบิ่งตัวจริงอยู่ฟาร์มครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้สักนิดนึงครับผม
มาครับ หมายเลข 27 ทองเหลือง
อ๋ออยู่ฟาร์มเราก็มีพ่อพันธุ์อยู่ค่ะ
หมายเลข 28 ก้าวไกล
ไปสำหรับผู้ที่อยากได้น้ำเชื้อขุนไก่อะค่ะ
หมายเลข 29ทองพูน
เจ้าขุนไก่ จ้ะตอนนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลดัง
ครบนะฮะ
ครับ
ตัดสินครับ
ค่ะ
แม่นแม่นแม่นครับเห็นออกหลายช่องอยู่
ค่ะ
ครับ
เชิญท่านผอสอต่อครับ
เห็นพี่ปอนเราไปถ่าย ครับ
ในระหว่างรอครับจะได้มีประโยชน์ต่อพี่น้อง
0934987828 ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ท่านพูดอยู่โรคปากและ
ค่ะ
กะมื้อนี้ผมขอ
เท้าเปื่อย
ครับ
เป็นกำลังใจให้
คอบวม
ได้รางวัลนะครับผมสำหรับทอแสงครับผม
ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมเชียร์เนี่ยเด้อค่ะฝากติดตาม
ครับผม
ครับขออนุญาตต่อเนาะแล้วก็ทางคณะ
เนี่ยจ้ะกุ้งนางควายงามเมืองพญาแลค่ะ
ครับ
กรรมการก็มาจากกรมปศุสัตว์ก็
ค่ะ
เดี๋ยว
คงท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ
ตอนนี้ให้ทอแสงเตรียมตัวนะครับผม
ได้ค่ะได้ขอบคุณ
ครับ
ตัดสินด้วยความ
หลายๆ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เชี่ยวชาญ